ภาคต่อจากครั้งที่แล้วที่โละเครื่องสำอางนะคะ ต้องตัดใจบอกลาโละหมดไม่จำเป็นแล้วไปบริจาค ถ้าส่วนเกินเราจะตัดใจทิ้ง มันต้องเด็ดขาด เราต้องเด็ดขาดแบบนี้แหละ ไม่งั้นเราจะแบบหอบแล้วก็แบกทุกอย่างเอาไว้เยอะมากเกินไป ทั้งสิ่งของแล้วก็เรื่องในชีวิตนะคะ มาดูกันว่าสรุปพี่แนนเหลืออะไรเก็บไว้บ้างนะคะ <sighs> ทำได้รู้สึกดีมาก โละ นี่นะคะ ตู้รองเท้า พี่แนนก็จะโละเลยทีเดียวจะได้เอาไปขายทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาโละกัน ก็คือเดี๋ยวจะเลือกก่อนนะคะว่า คู่ไหนจะเอาไว้แล้วก็คู่ไหนจะเอาไปขาย อันนี้ซื้อมาพี่แนนแทบไม่ได้ใส่เลย ก็เลยว่าจะเอาไปขายค่ะ ผ้าใบก็มีหลายคู่ มีหลายคู่ไหม มีอันนี้อันหนึ่ง ก็มี อันนี้หากล่องไม่เจอเป็น Nike Off-White ค่ะ น่ารักเนาะ แต่ว่า ไม่ได้ละ Balenciaga คู่นี้พี่แนนลังเลแต่คิดว่าเก็บไว้ก็จะไม่ได้ใส่ เลยว่าจะเอาไปขาย หรือเก็บไว้อีกปีหนึ่ง เก็บไว้อีกปีหนึ่งแล้วกัน ว่าซื้อมาแพง ขายน่าจะได้ไม่กี่บาท ซื้อมา 22,200 บาท เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะ มีโบเตก้าอันนี้ ซื้อมา 39,400 เคยใส่ไป1ครั้งที่เหยียบ พื้นข้างนอกนะคะ ก็ยังไม่กล้าที่จะ ขาย เก็บไว้อีกปีหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้จัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือแกงที่จะเอาไปมีทั้งขายร้านแบรนด์เนมรองเท้า Chanel แล้วก็ขายร้านมือสอง แล้วก็เอาไปให้น้องรองเท้าแตะ แล้วก็มีทั้งทิ้ง <laughs> แล้วก็ที่เก็บไว้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ข้างบนเป็นส้นสูง ชั้น2นี้เป็นรองเท้าผ้าใบกับ ballet shoes นี้เป็นกล่องใหญ่ เป็นรองเท้า Balenciaga แล้วก็นี้เป็นบูตตี้ ข้างล่างในลิ้นชักนี้นะคะพี่แนนยังเก็บไว้อยู่ก็เป็น รองเท้าผ้าใบ นี้ต้องเก็บแบบนี้เพราะว่ามันไม่อำนวย แล้วก็แกงนี้ไม่มีกล่องทิ้งไปแล้วอันนี้ก็รองเท้าแบบ ซันโดง่ายๆส้นเตี้ย อันนี้เป็นแก๊งหนังกลับกับที่มัน หนาวๆหน่อยค่ะ ชั้นสุดท้ายเป็นรองเท้า มีเทรนนิ่ง2คู่ไว้ออกกำลังกาย อีก1คู่เป็นหนังค่ะ ก็เวลาแต่งตัวก็พยายามที่จะ mix and match ท่อนบนท่อนล่างสมมุติว่าเป็นผ้ารองเท้าแล้วก็เป็นหนังมันจะดูไม่ casual แล้วเซอร์จนเกินไป ก็ยังดู elegant ได้อยู่ นี่ค่ะ ประมาณนี้พี่แนนก็จัดเอาไว้ คลิปนี้ จัดระเบียบรองเท้าได้ โอเคเลย หมดนี่เราจะเอาไปบ้านใหม่กัน อ่ะแล้วมีอันนี้มีบอเตก้า เป็นยางค่ะ รุ่นนี้ชอบมาก แต่กล่องหาไม่เจอน่าจะทิ้งไปแล้ว ก็เลยใส่ถุง ของเจลูก้าถุงซิปล็อกเจลูก้าไว้ หมดแล้วสำหรับรองเท้าค่ะ เดี๋ยวพี่แนนไปเคลียร์เพิ่มเติมที่จะเอาไปขายเอาไปใส่ถุง แล้วก็เดี๋ยวไปขาย ขายทั้งหมด อย่างที่เอาให้ดูนะคะเท่านี้ โอเคนะ ไม่รู้ได้เงินเท่าไหร่ก็ อยากโละมีก็ถ่ายให้ดูเล่นๆนะคะ อัปเดตต่อจากคลิปที่แล้วที่เราโละเครื่องสำอางกัน คลิปนี้พี่แนนมาโละรองเท้า รองเท้าเสร็จแล้วค่ะอะไรเสื้อผ้าเนี่ยโละไปเยอะมากแล้ว ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมา recheck ทีนึง ก็เดี๋ยวลองดูว่าตอน recheck ตู้เสื้อผ้าว่า เอ้ย จะเอาอะไรออกอีก เดี๋ยวพี่แนนจะ ถ้ามันมีก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันนะคะ แต่ถ้าดูผ่านๆแล้วแบบมีน้อย พี่แนนก็อาจจะไม่ได้ถ่าย ก็อัปเดตประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ศุกร์หน้าตอน 6 โมงเย็นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ใครมีคอมเมนต์ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ หรือว่ารอดูไลฟ์ใน IG มาถามใน IG ก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่เจษ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอหนูใน vlog นะคะ เจอเด็กๆได้ใน vlog